สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวผ้าม่านจีบมีกล่องเป็นยังไงนะคะ ก็ผ้าม่านจีบมีกล่องนะคะ ก็จะเป็นลักษณะสไตล์แบบด้านหลังของดิฉันนะคะ โดยหน้างานบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเลือกเป็นผ้าม่านจีบมีกล่องนะคะ ทั้งหลังเลยนะคะ ส่วนตัวกล่องของเรานะคะ เราก็จะเลือก การใช้ผ้าบุเข้าไปในตัว กล่องม่านให้ลูกค้านะคะ ส่วนการบุของเรานะคะ ก็จะมีฟองน้ำนะคะ เพิ่มเติมให้ลูกค้าเพื่อจะให้เกิดมีมิติของตัวกล่องเพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะ ส่วนตัวผ้าม่านยาวนะคะ ก็จะเป็นผ้าม่านจีบนะคะ ใช้รางนะคะ ลูกล้อนะคะ ก็สามารถเปิดปิดง่ายนะคะ การมีกล่องม่านนะคะ ไม่มีผลต่อการเปิดปิดผ้าม่านนะคะ แต่ว่าจะช่วยเพิ่มดีไซน์ของผ้าม่านเพิ่มขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของผ้าม่านกล่องก็จะเป็นลักษณะสไตล์แบบนี้บางคนลูกค้าสอบถามมาว่า เอ๊ะ กล่องม่านเป็นยังไงนะคะ ก็สไตล์นี้เลยค่ะ สวยเก๋ไก๋มากเลยค่ะ ลองชมดูนะคะ